สีมงคลเสริมดวงประจำเดือนสิงหาคมสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน ได้แก่สีม่วงอมแดง เช่น สีเปลือกมังคุด สีพลัม อะไรแบบนี้ แล้วก็จะเป็นพวกสีดำ สีน้ำตาลทอง สีเขียวอ่อน และสีขาว จะส่งเสริมให้คุณดีมากๆเลย และเลขมงคลเสริมดวงในเดือนนี้จะเป็นเลขเจ็ด แปด เก้า ส่วนเลขจับคู่สองหลักจะเป็นเลขเจ็ด แปด และแปด เก้า และในเดือนนี้แนะนำให้ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนใช้เสื้อผ้าสีเข้ม เครื่องประดับสีเข้ม เพื่อที่จะได้รับพลังงานจากดาวเสาร์เต็มที่ รวมถึงเสื้อผ้าสีเขียวหรือขาวจะช่วยลดความกังวลใจของคุณได้ และคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี สีมงคลในเดือนสิงหาคมนี้คือสีเหลืองทอง สีน้ำตาลอ่อน สีฟ้าคราม สีชมพู และสีเขียวเข้ม ในส่วนของเลขมงคลประจำเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีได้แก่เลข ห้า หก เก้า และเลข ห้า เก้า และ เก้า ห้า ในเดือนนี้เองนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเหมาะกับการเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เลขห้าและเลขเก้าให้พลังในด้านของสติปัญญา และสีเหลืองทองส่งเสริมการยอมรับนับถือนับหน้าถือตาได้มากขึ้นเช่นกัน คนเกิดวันศุกร์สีมงคลและเลขเสริมดวงประจำเดือนสิงหาคมได้แก่สีชมพูสด สีฟ้าเทอร์คอยซ์ สีเขียวมะกอก และสีดำทอง ส่วนเลขมงคลจะได้แก่เลขหก เลขสาม เลขเก้า รวมไปถึงเลขหกสาม และสามหกด้วยเช่นกัน ในเดือนนี้หากต้องการเสริมดวงความรักและการเงินเป็นพิเศษ อาจารย์แนะนำให้ใช้สีชมพูเมื่อต้องการเสริมความรักเสริมเสน่ห์หรือการออกไปเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ คนเกิดวันเสาร์สีมงคลเสริมดวงได้แก่สีเทาดำ สีม่วงเข้ม สีน้ำเงินกรม สีชมพู สีขาวแล้วก็สีเงิน เลขมงคลในเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ได้แก่เลขเจ็ด เลขแปด เลขสอง เลขเจ็ดแปด และเลขแปดสอง เดือนนี้ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ควรใช้เสื้อผ้าสีเข้มเพื่อเสริมความมั่นคงในชีวิต และเลขแปดกับเลขเจ็ดเนี่ยยังส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับดวงชะตาของคุณด้วย จบคลิปแล้วอาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด repost หรือจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะ อาจารย์จะได้มีกำลังใจในทำในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนค่ะ